ครับสวัสดีครับ วันนี้มาติดประตูแล้วครับชุดนี้ที่รีวิวดูครั้งก่อน นี่ครับ อของหลังนี้ไม่มีกระจกครับผม ของลูกค้าเจ้านี้เราไม่มีกระจกหน้าหน้า มีแต่ประตูม้วนตอนนี้ขึ้นเหล็กดัด เต็มบานครับ นี่ครับ ดัดเต็มบานเลยเป็นบานฟิกซ้ายขวาแล้วบานเลื่อนตรงกลางครับผม ครับดูว่าเราจะเก็บงานยังไงโอ้โห หน้างานโหดเอาการอยู่ครับ นี่ ข้างอันนี้ด้านบนครับ ช่างกำลังประตูเข้า ครับดูติดตั้งครับว่างานแบบเนี้ยจะออกมาเป็นประมาณไหนนะครับผม คือการติดตั้งเหล็กดัดไม่ไม่จำเป็นต้องมีกระจกครับผม อันนี้มีมุ้งลวดหมด ดูว่า งานจะออกมาเป็นประมาณไหนนะครับ นี่ครับ นี่ต้องใช้ <laughs> ประสบการณ์อย่างมากครับ นี่ ครับปูนนะครับผม ปูน <laughs> ต้องกรีดทิ้ง ปาดขวางเลย ป้าดข้างนี้เปิดได้ก่อนประตู <laughs> เออ นะครับ โอเคครับเป็นยัง โอเคต้องนี่ครับ สวัสดีครับผม ตั้งแล้วเดี๋ยวก่อนนะครับ อ๋ออันนี้ติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับเอ่อ ไปดูด้านในหน่อย <coughs> เมื่อกี้ยกใส่ นี่ครับ ข้างหลังนี้ นะครับผม ยึดด้านข้างแล้วครับ ยึดด้านข้างไว้นี่ ล่าง ยึดเรียบร้อยยึดทางด้านในและด้านนอก ยึดทั้งในและนอกเห็นไหมครับ อ่า นี่ครับ เดี๋ยวช่างก็เซตบานก่อน นะครับกำลังตั้งบานอยู่ ครับ กำลังตั้งบานอยู่ครับ เก็บรายละเอียดเดี๋ยวดูถ่ายให้ดูอีกรอบนึง อืม ปกติของของงานของหลังนี้ไอ้ ไม่มีกระจกครับเราขึ้น ขึ้นเหล็กดัดเป็นโครงใหญ่ไปเลยติดไปเลย ลูกค้าไม่ซีเรียสเรื่องกระจกลูกค้าป้องกันใส่แค่เหล็กดัดกับมุ้งลวด นะครับมันเป็นประตูม้วนนะครับ ห้องห้องหนึ่งเลยเนี่ยครับ เก็บงานละเดี๋ยวเก็บงานเสร็จเดี๋ยวไว้ถ่ายดูว่าไอ้มันจะออกมาประมาณไหนนะครับผม เหล็กดัดพวกนี้งานค่อนข้างละเอียดนะครับนี่ครับ ตัด เครื่องตัดมาหน้างานเลยนี่ครับ พวกนี้เป็นเส้น นี่เป็นเส้นอลูใช้เก็บงานหมดเลยนะครับผม เยอะมากโอ้ย นี่ครับ ไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับผมแค่เส้นอลูนี่ก็ พันกว่าบาทสองพันแล้วนะครับเนี่ยค่าเส้นอลูเก็บงานเนี่ยครับ เนี่ยใช้เครื่องตัด มากันสี่คนนะครับช่าง นะครับผม เห็นแบบนี้ไม่ใช่ง่ายๆนะครับลาย แต่ออกมาสวยเราก็ดีใจครับ อ่าช่างเก็บงานแล้วใส่ชนกลางแล้ว อ่า นี่ นะครับใส่ชนกลางแล้ว
สั้นไปก่อน นิดเดียว นี่ชัด
สั้น
ตัวนี้ดีตัดไหม
สั้น
ตัดมาก่อน เอามาเส้นเดียว
สวัสดีครับเป็นอันเรียบร้อยครับผม มาดูเหล็กดัดที่ติดตั้งเสร็จเรียบร้อย นี่ครับ ภายนอกครับ ติดตั้งใส่กรล็อกเก็บงานเรียบร้อยครับมีมุ้งลวดอยู่แปดชุด นี่ครับบานละสองชุดครับ สวยงามมากบานใหญ่มาก บานนี้กว้างอยู่ สามเมตรแปดสิบสูงอยู่สองเมตรห้าสิบครับบานนี้ เหล็กดัดพร้อมมุ้งลวดเข้าไปดูด้านในกันครับดูด้านนอกเก็บงาน ครับผมเก็บงานด้านนอกครับ ปิดบังเรียบร้อยหมดแล้ว นี่ครับด้านล่าง ครับ ด้านข้าง อ่าครับ นี่เป็นมุ้งลวดนะครับเป็นมุ้งลวด เป็นมุ้งลวด ครับกุญแจ ล็อกนะครับ อ่านี่ครับล็อกเรียบร้อยครับ ล็อกห้องเปิดห้องครับกุญแจไปดูด้านในกันครับ อ่า เสียงเงียบ ครับ นี่ นี่ครับเสียงเงียบ นี่ครับจุดยึดของเรา จุดยึดของเรายึดด้านล่างด้านข้างด้านบนนะครับ นี่ ครับอันนี้ก็ยึดยึดติดกับปูนไปเลยครับจากด้านใน นี่ครับผมอ่า ล็อกดูก่อนครับ ล็อกจากด้านในก็ได้ครับเป็นกุญแจล็อกสองทางเนี่ยครับ กุญแจล็อกสองทางนี่ครับล็อกจากด้านใน ครับนี่ก็จะคล้องรูแจได้หมดนะครับ ล็อกนะครับนี่ตอนนี้คือล็อกเสร็จแล้ว ครับไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับด้านใน อ่านี่ครับ ล็อกเสร็จแล้วโอ้ครับผม ด้านข้างเราใช้สักหลาดในการเก็บงานครับผม ครับเป็นสักหลาดเก็บงานด้านข้าง ด้านล่างก็เป็นสักหลาดนะครับ ด้านล่างก็เป็นสักหลาดเก็บงาน นี่ครับ นี่ครับ โอเคครับ ถ่ายด้านนอกอีกรอบนึง นะครับกันยุง อ่า ครับ ด้านนอก ชุดนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย ครับ หนึ่งหมื่นหกพัน ครับพร้อมติดตั้ง ชุดนี้เหล็กดัดมุ้งลวด หนึ่งหมื่นหกพัน ครับชุดนี้ ครับผม โอเคครับ